ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to CARAHALLOWEEN Channel กลับมาเจอกับน้องล่ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะเพื่อนๆ น่าจะเห็นในชื่อคลิปวิดีโอแล้วนะคะว่าเราจะมาทำ Try on haul นะคะ เสื้อผ้าสาวอวบร้านดังใน Instagram นะคะ ซึ่งเวลาทำคลิปแต่งตัวลองเสื้อผ้าแนะนำการ mix ชุดอะไรอย่างงี้สำหรับแบบสาว plus size อย่างเราเนี่ย เพื่อนๆจะชอบกันมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีคนขอให้มาทำเยอะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำมาสักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าเหมือนแบบมันยุ่งๆนะแล้วการถ่ายคลิปแบบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะมันต้องแบบเปลี่ยนชุดเยอะอะไรอย่างงี้เนาะช่วงนี้ก็รู้สึกว่างๆแหละก็เลยมีโอกาสได้มาทำให้ดูกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามีเสื้อผ้าสาวอวบร้านดังใน Instagram หลายตัวเลยก็จะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นั่นก็คือร้านไหนดีคะร้านไหนคะ Samesize.79kg นั่นเองค่ะเย้ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะคะว่าเราเองนะคะเป็นเจ้าของร้านนี้นะคะถามว่ามั่นใจไหมที่แบบว่าใช้คำว่าแบบเสื้อผ้าสาวอวบร้านดังอะไรอย่างงี้ก็แบบ ไม่มั่นใจเท่าไหร่อะค่ะ ยอด follow IG ก็แบบ 100,000K แบบไม่ได้ปั๊มเลยแบบเป็นออร์แกนิกล้วนๆ จุกๆ น่าหมั่นไส้ปะขออนุญาตเป็นสปอนเซอร์ให้คลิป YouTube ตัวเองนะคะ เอาเสื้อผ้าใหม่ๆของร้านเนี่ยมา haul ให้ดูกันนะคะเสื้อผ้าในร้าน Samesize.79kg นะคะ ช่วงนี้ของเราเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบที่เข้ามาเยอะจะเป็นแบบสไตล์เกาหลีดูออกแบบ spring summer มีน้องเดทน่ารักน่ารักเสื้อที่แบบว่า detail น่ารักน่ารักเกาหลีเกาหลีอะไรประมาณนี้นะ ก็วันนี้จะเป็นแบบว่าเป็น haul แบบว่าชุดประมาณนี้ให้ดูนะ ช่วงนี้มันเป็นเข้าหน้า summer แล้วใช่ไหมจริงๆแล้วถ้าไม่ติดโควิดเนี่ยพวกเราทุกคนก็น่าจะแบบว่ามีทริปไปเที่ยวมีแบบว่ามีวันหยุดสงกรานต์ปกติแล้วคนมันจะไปทริปเยอะของที่แบบว่าเข้ามาช่วงนี้ก็จะเป็นสไตล์นั้นนะก็นั่นแหละก็จะเป็นประมาณนั้นใครที่แบบยังไม่มีทริปไปไหนดูไปก็รู้จะใส่ไปไหนค่ะพี่แบบว่าคาเฟ่ก็นั่งไม่ได้อะไรอย่างนี้ดูไปเพลินๆก็ได้ไว้วันหนึ่งไปได้ค่อยแบบว่าเอ้ยเคยดูอันนี้ชุดนี้น่ารักอะไรเงี้ยค่อยหยิบมา mix อะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะที่เป็นของที่เพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยก็คือเสื้อที่เราใส่อยู่ตัวนี้นั่นเองนะคะน้องจะเป็นเสื้อแบบว่าแนวแบบเป็นลายฉลุลายแบบนี้นะคะซึ่งแบบมันน่ารักเกาหลีมากทุกคนเดี๋ยวจะยืนให้ดูนะแล้วตรงกระดุมนะคะเขาก็จะมีแต่ง detail แบบนี้นะเป็นแขนแบบว่าน่ารักน่ารักเป็นทรง crop ๆนะคะเราชอบใส่เสื้อที่แบบว่าค่อนข้าง crop นิดนึงนะ ในลุคนี้นะคะเราจะจับคู่น้องเสื้อตัวนี้นะคะกับกางเกงยีนขาสั้นเอวสูงนะคะจริงๆมันจะต้องแบบสูงประมาณนี้นะแต่ว่าช่วงนี้เราอยู่ในช่วงลดน้ำหนักแล้วแบบน้องหลวมมาทุกคนมันก็เลยจะแบบดูต่ำหน่อยนะประมาณนี้กางเกงยีนตัวนี้นะคะก็มาจากที่ร้าน Samesize.79kg เหมือนกันพอใส่คู่กันมันก็จะได้แบบว่าลุคชิลๆอะไรอย่างนี้เนาะแบบอยู่บ้านได้ออกไปข้างนอกนิดหน่อยไปเดินห้างซื้อของใช้อะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากๆนะคะ
I like the bed to myself. Nobody stealing covers. I like to drink to myself.
แล้วก็พวกเสื้อ crop ที่มีกระดุมแล้วสามารถปลดกระดุมได้นะคะ เราจะชอบมากๆก็คือแบบว่าแบบปลดกระดุมสัก2เม็ดบน แล้วก็ดึงคอให้ถุงไปข้างหลังนะคะ ให้ช่วงคอแบบมันดูกว้างๆนะคะ แบบนี้มันก็จะได้ลุคที่แบบว่าดูเซ็กซี่ขึ้นนะคะ ดูแบบดูมีอะไรนะคะ สมมุติว่าแบบว่าใครแบบอยากใส่ประมาณนี้แบบไปทะเลแล้วแบบมันอาจจะดูแบบเรียบร้อยไป อาจจะมีมุม mood ที่แบบว่าเราเรียบร้อยบ้าง แล้วก็อยากจะแบบถ่ายรูปแบบเซ็กซี่นิดๆน่ารักน่ารักบ้างก็สามารถทำแบบนี้ได้นะ เวลาที่แบบว่าได้เสื้อ crop แบบทรงเนี้ยทรงแขนสั้นแล้วก็แบบมีความ crop นิดๆมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันยังโชว์เอวแบบไม่มากพออะไรอย่างเงี้ย เราจะแบบว่าชอบแกะกระดุมแล้วก็ดึงคอให้แบบกว้างๆแบบเนี้ยตลอดเลยใส่คลุมบิกินี่อะไรอย่างงี้ก็น่ารักนะเสื้อประมาณนี้ แล้วก็ใส่กับยีนสั้นเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้ลุคที่แบบว่าเปรี้ยวขึ้นน่ารักขึ้นเนาะดูดิเก๋กรุบนะคะ ใครแบบจะใส่แบบว่าเรียบร้อยก็ใส่ได้ ใครจะแบบใส่กับแบบเซ็กซี่นิดๆก็ใส่ได้อะไรเงี้ยแล้วแต่คนเลยนะ น่ารักมากชอบมากนะคะ ตัวนี้ สำหรับตัวต่อไปนะคะ เป็นน้องเสื้อตัวนี้เลยนะ น้องจะแบบว่ามีความแบบเป็นเสื้อคอเหลี่ยมทรงแบบดูวินเทจวินเทจแบบนี้นะคะ เป็นทรงที่กำลังฮิตมากๆทางสายฝอแล้วก็สายเกานะคะ เขาใส่กันเยอะมากเลยนะ ทางสาวอวบอย่างเรานะคะ ก็ต้องมีนะคะ ทุกคนแล้วก็แขนแบบนี้เราชอบมากๆ มันเป็นแขนที่แบบว่าใส่ยังไงก็ดูน่ารักอะมันจะมีความแบบว่าเป็น smock ป้องๆ แล้วก็มีแบบระบายที่ปลายแขนแบบนี้นะคะ มันจะได้ดูแบบ feminine แล้วก็ดูละมุนละมุนหน่อยเดี๋ยวจะมี total look ทั้งตัวให้ดูนะคะสำหรับน้องเสื้อตัวนี้นะคะ เราจะมีกับกางเกงยีนขาสั้นตัวเดิมเลยนะคะ แล้วก็จะเพิ่มหมวกนิดนึง แล้วก็กระเป๋าแบบที่แบบดูเท่ๆ ดูแบบ street street หน่อยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเราเป็นคนชอบ mix ชุดที่แบบมันมีความ feminine มีความแบบเป็นผู้หญิงกับลุคที่มันค่อนข้างแบบไม่ได้ผู้หญิงผู้หญิงขนาดนั้นนะคะ ลองนึกภาพถ้าเราเอาเสื้อตัวนี้ไปใส่กับกางเกงแบบกางเกงผ้าสีขาวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบเป็นลุคที่แบบดูเป็นผู้ใหญ่อีกลุคนึงได้เลยอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างส่วนตัวเราเองอ่ะเราชอบแบบว่า mix ประมาณนี้ให้มันดูแบบสนุกสนุกดู street street อะไรเงี้ย ดูเด็กลงอะไรเงี้ยนะ ก็จะเพิ่มหมวกแก๊ปนะคะของ MLB นะคะ แล้วก็กระเป๋านะว่าสีมันมีความลิงก์กับหมวกมันแบบน่ารักดีอ่ะ มันทำให้ลุคแบบจากที่ดูแบบว่าผู้หญิงจ๋าๆหวานๆเลยแบบออกมาดูแบบว่า street street นิดนึงนะคะ น่ารักดูเป็นตัวเองดีนะ ชอบมากลุคเนี้ยน่ารักมากๆ น้องเสื้อตัวนี้น่ารักมากอะทุกคน น่าจะได้ใส่บ่อยๆนะ แล้วก็ปีนี้นะคะ เรารู้สึกว่าสีที่มาแรงอ่ะจะเป็นแบบว่าน้ำเงินเขียวอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเข้มๆหน่อยอะไรเงี้ยก็จะมีเสื้อผ้าสีโทนนี้เพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ ก็น่ารักดีตามเทรนด์ด้วยนะคะ
And it don't really matter where we stay, 'cause space makes me sad.
ทุกคนแล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ ที่เราจะมา haul ให้ดูกันนะคะ ก็คือน้องเดทตัวนี้นั่นเองนะคะ น้องเป็นเดทยาวนะคะ ทุกคนแล้วแบบเป็นคอเหลี่ยมๆนะคะ มี detail แขนตุ๊กตาแบบนี้ แล้วก็น้องก็จะมีเชือกให้ผูกเก็บเอวด้วยนะคะ พวกเดทยาวๆแบบนี้นะคะ สไตล์สาวอวบอย่างเรานะคะ ที่เราชอบใส่นะ ส่วนตัวเรามองว่าอย่างน้อยคือแบบว่ามันต้องเห็นช่วงคอแบบว่าเป็น detail แบบคอเหลี่ยม หรือว่าเป็นคอที่จะวีแบบว่าลงมาเยอะๆอะไรเงี้ย เพราะว่าพอมันยาวแล้วอะถ้าเราสมมติว่าคอมันตันด้วย มันทำให้ตัวเราแบบว่าดูตันแล้วก็ใส่เราไม่สวยนะคะ ซึ่งน้องเดทรุ่นนี้นะคะ <laughs> เรามีทั้งหมดอยู่ในบ้านทั้งหมด 3 สีเลยนะคะดำ สีเขียวนี้นะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่างที่เราบอกว่าปีนี้รู้สึกว่าสีเขียวสีฟ้าอะไรเงี้ยมามากนะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็มีสีพีชนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมา haul แค่สีนี้ให้ดูนะคะ อ๋อแล้วก็รอบนี้นะคะ เราจะแบบว่าไม่ได้แบบเป็น lookbook ที่เห็นถึงตัวรองเท้าอะไรอย่างงี้เพราะว่า <laughs> อันนี้คนเห็นเราถ่ายในห้องนอนนะคะ เราไม่อยากเอารองเท้าแบบมาใส่ให้พื้นห้องมันเปื้อนอะไรอย่างงี้เนาะก็อยากจะบอกว่าทุกลุคที่เราใส่อะไรอย่างเงี้ยใส่ได้กับรองเท้าสไตล์แบบตามที่เราใส่เลยแต่จะขึ้น ref ให้ดูแบบอาจจะเป็นแบบรองเท้าผ้าใบสีขาวๆอย่างเงี้ยแบบพวกลุคอย่างเงี้ยที่แบบเสื้อผ้ามันมีสีขาวปนก็จะใส่แบบผ้าใบขาวอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูน่ารักดีนะแล้วก็อาจจะเป็นผ้าใบหุ้มข้อแล้วก็หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบเป็นรองเท้าหนังอะไรเงี้ยที่เราชอบใส่ทุกลุคที่เรา mix ก็คือมาใส่กับรองเท้าพวกเนี้ย ที่เราขึ้นไว้ให้ดูเนี่ยโอเคหมดเลยนะลุคที่เรามา mix วันนี้มันจะไม่เหมาะกับแบบพวกคัชชูหรือรองเท้าแตะหรือว่าอะไรเงี้ยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่มีคลิปให้ดูเพราะว่านั่นแหละบอกอย่างที่บอกว่ากลัวพื้นห้องมันเปื้อนเนาะเดี๋ยวไปลองตัวนี้กัน Total look นะคะ เราจะจับคู่น้องเดทสีสันแบบ เรารู้สึกว่าเดทตัวนี้นะคะ สีมันเป็นออกโทนเขียวแบบน่ารักน่ารักนะคะ เราก็เลยมีกับหมวกที่แบบว่ามันเป็นสีแบบ คู่สีตัดๆกันนะคะ เพื่อให้มันแบบว่าลุคอย่างที่เราบอกว่าเราไม่ชอบใส่ลุคที่แบบว่าดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงขนาดนั้นนะก็จะมา mix กับแบบหมวกกระเป๋ารองเท้าผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยให้ลุคมันดูแบบว่า street มากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูเด็กลงนะดูใส่ได้แบบ casual ขึ้นเนาะลุคประมาณนี้นะคะ ทุกคนน่ารักมากๆเราชอบมากเลยอะพอ mix ด้วยกันแล้วแบบสีมันแบบตัดกันน่ารักดีนะถ้าลุคประมาณนี้นะคะ เราจะชอบใส่กับรองเท้าหุ้มข้อนะคะ เรามีรองเท้าหุ้มข้ออยู่2คู่มีสีดำกับสีขาว ถ้าเป็นลุคนี้เราคงจะเลือกใส่สีขาวนะคะ เพราะลุคมันมาในโทนแบบว่าอ่อนๆไปแล้วเนาะสำหรับสาวๆนะคะ ที่ไม่มั่นใจแบบว่าไม่ชอบใส่สั้นและไม่ชอบใส่เดรสสั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบชอบแบบเน้นเป็นแบบเดรสยาวๆกางเกงขายาวอะไรอย่างเงี้ย เราแนะนำเลยนะคะ พวกเดรสแบบว่าเดรสยาวอย่างเงี้ยสาวอวบอย่างเราใส่ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเลือกความยาวดีๆ ทรงดีๆ มันไม่ทำให้เราดูเตี้ยดูตันอะไรอย่างงี้เลยนะคะ อย่างเราก็จะอย่างที่บอกว่าต้องเป็นคอเหลี่ยมนะ ต้องแบบว่าเห็นช่วงคอนิดนึงอะไรเงี้ย น่ารักดีนะตัวนี้ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะที่มาฮอวันนี้ก็คือน้องเดทตัวนี้นั่นเองทุกคน น่ารักมากๆนะคะลายแบบว่าดูมีความแบบ spring summer สุดๆนะคะเป็นลายดอกสีพีชนะคะให้ดูลายใกล้ๆมันน่ารักมากจริงๆอ่ะทุกคนแล้วมันก็เป็นผ้าชีฟองที่มีซับในมาทั้งตัวเลยนะคะ เราชอบนะคะงานเดทที่แบบว่าใส่ซับมาให้อะไรเงี้ยมันจะทำให้เราแบบไม่ต้อง save อะไรมากมายไม่บางไม่เห็นชั้นในเนาะน่ารักมากตัวนี้ทรงก็แบบว่าเป็นเดททรงที่แบบว่าสาวอวบใส่สวยนะคะเดี๋ยวจะลองให้ดูแบบทรงที่อะไรประมาณนี้มันเหมาะกับรูปร่างเราจริงๆนะ น้องเดทตัวนี้นะคะทุกคนใส่สบายมากๆนะคะผ้ามีความแบบชีฟองผิวๆบางๆนะคะแต่แบบไม่บางขนาดแบบเห็นข้างในอะไรขนาดนั้นเนาะเวลาใส่ออกมานะคะเหมาะกับหน้าร้อนที่สุดเพราะว่าถ้าเราใส่อะไรแบบนี้มันจะรู้สึกสบายตัวนะคะทุกคนแบบเวลาอากาศร้อนๆมากๆเงี้ยเราเป็นคนนึงที่แบบว่าจะไม่เลือกใส่แบบว่ากางเกงยีนรัดๆหรือว่าอะไรที่มันแบบมันรัดรูปแล้วก็เป็นผ้าที่ค่อนข้างหนาอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะคะสาวอวบนะคะเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะมากที่เหงื่อออกอย่างเงี้ยจะรู้สึกเหนียวแล้วก็ไม่สบายตัวนะคะเพราะว่าเวลาเราเดินอย่างเงี้ยจะไม่เหมือนแบบว่าคนผอมๆเนาะคือขามันจะมีการแบบเบียดกันนะคะถ้ามันเหนียวปุ๊บแล้วก็เสียดสีกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกแบบไม่ชอบเลยอ่ะก็เลยแบบถ้าหน้าร้อนแบบนี้จะชอบใส่อะไรแบบว่าโปร่งๆสบายๆอย่างนี้นะคะแล้วน้องคนนี้นะคะทุกคนจะให้ดูว่าที่เราบอกว่ามันเป็นทรงเดทที่เหมาะกับสาวอวบจริงๆเพราะว่าเนี่ย เวลาเลือกเดทเราจะชอบแบบว่าทรงตัวที่มันแบบว่าเป็นแบบนี้มากๆนะคะคือมี ทำทรงหน้าอกมาสวยๆแบบนี้นะคะยืดได้เยอะๆนะอ้วนขึ้นผอมลงแล้วก็ใส่ได้อะไรอย่างนี้แล้วก็มีเก็บเอวเราค่อยมาแบบว่าบานออกนิดๆแบบนี้นะคะถ้าบานมากเกินจะทำให้เราดูอ้วนนะคะถ้าไม่เก็บเอวเลยแล้วก็ไม่มีผ้ามาให้ผูกเอวเนี่ยก็ทำให้เราดูอ้วนอีกนะคะอันนี้คืออะไรที่แบบกำลังดีพอดีมากๆยิ่งถ้าคนที่หน้าอกใหญ่กว่าเราเนี่ยใส่มันจะดูแบบดูเต็มดูสวยเป็นทรงมากกว่าแต่ว่าเราหน้าอกเล็กนะคะมันก็เลยได้เท่านี้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะน้องเป็นยืดๆนะอันนี้คือรู้แบบว่าใครอยากเรียกร้อยน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ก็ใส่แบบเป็นปิดไหล่แบบนี้ได้นะคะแล้วก็เราชอบเดทที่แบบว่ามันค่อนข้าง adjustable อะค่ะมันใส่ได้หลายโอกาสหลายรอบนะคะเพราะอันนี้มันก็จะใส่แบบเป็นเปิดไหล่สวยๆหวานๆแบบเดินทะเลกรุบๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะลุคนี้นะคะถ้าจะให้เลือกรองเท้าก็อาจจะแบบว่า เป็นผ้าใบก็จะได้รู้แบบน่ารักน่ารักหรือว่าถ้าแบบเราไปเที่ยวทะเลเที่ยวคาเฟ่น่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นรองเท้าแตะสานอะไรเงี้ยใส่ได้นะคะน่ารักมาก แล้วก็ด้านหลังนะคะเราทำผมด้วยการใช้กิ๊บติดผมแบบนี้นะคะที่กำลังฮิตๆเป็นโทนสีเดียวกันนะคะเป็นสีครีมๆนะคะเป็นลายเสือน่ารักน่ารักพอติดกิ๊บแบบนี้นะคะแล้วก็เลือกกระเป๋าสานชิลๆถ้าใส่รองเท้าแตะสานสักคู่นึงอะไรเงี้ยมันเป็นลุคที่แบบน่ารักแล้วก็ชิลดูเดินทะเลดู summer สดใสสุดๆกรุบๆไปเลยนะคะ
I like the bed to myself. Nobody stealing covers. I like to drink to myself.
So I'ma have another no. I don't need a hand to hold tight. Don't need a love that's all mine.
ก็ลุคสุดท้ายของฮอลวันนี้นะคะ เป็นน้องเดทที่แบบว่าเราชอบที่สุดที่ได้มาในช่วงนี้เลยนะคะ ก็คือน้องตัวนี้นั่นเอง ทุกคนจะดูไม่ค่อยออกว่าเอ๊ะมันเป็นทรงอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันเป็นเดททรงที่มีความแบบว่านักเรียนญี่ปุ่นกะลาสีเรือแบบดูนักเรียนญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง ซึ่งน่ารักมากๆ เดี๋ยวจะลองให้ดูแบบมันน่ารักมากจริงๆแล้วผ้ามันมาดีด้วยอ่ะทุกคนเราชอบเดทที่แบบใช้ผ้าประมาณนี้มันจะมีความแบบว่าหนาแต่ว่าไม่ร้อนนะคะแล้วก็ดูใส่ได้หลายโอกาสนะคะแล้วเขาก็จะมีสายมาให้ผูกเก็บเอวด้วยนะคะ อย่างที่เราบอกว่าถ้าเป็นเดท detail ปล่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะชอบแบบที่แบบเขามีเชือกมาให้ผูกเก็บนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับน้องตัวนี้นะคะ ทุกคนน้องเป็นเดทสีแบบเทาเข้มๆเกือบๆจะแบบดำแล้วก็กึ่งกลมนิดนึงนะคะ ให้ feel นักเรียนเกาหลีญี่ปุ่นมากๆทุกคนมันเป็นการที่แบบใส่ชุดเหมือนแบบน่ารักน่ารักเหมือนชุดนักเรียนแต่ดูไม่ได้หวานแบ๊วเวอร์ขนาดนั้นนะผ้าดีมากๆทุกคนแต่ว่าใส่ดีใส่พริ้วเหมือนเดทปกติเลยนะคะน่ารักมากค่ะแล้วก็เขามีเชือกมาให้ผูกเก็บทรงอันนี้ถ้าเราใส่แบบว่าไม่ผูกนะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบนะ แต่ว่าถ้าเราผูกเนี้ยมันก็จะเห็นแบบว่าทรง curve เอวอะไรอย่างนี้มากขึ้นเนาะผูกเอาไว้ข้างหลังข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละคนเลยนะคะ ดูดิ เราชอบชุดนี้มากนะเอาจริงๆเราชอบใส่เดทประมาณเนี้ยแล้วลูกค้าที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบเดทประมาณนี้ด้วยนะคะแขนมีความเป็นตุ๊กตานิดนึงแล้วก็เพื่อนๆรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมดูยับๆนะคะก็ไม่ได้รีบนะคะเพราะว่ารีบมากทุกคนเป็นชุดสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้าตอนนี้ประมาณบ่ายแล้วนะคะหิวเดี๋ยวจะลงไปกินข้าวแหละก็เลยใส่ชุดสุดท้ายให้ดูก่อนเนี่ยเขาจะมีแต่งปกแบบ มีความกะลาสีความนักเรียนเล็กๆนะคะน่ารักมากๆ detail สวยนะเดทตัวนี้นะคะเราจะ mix กับหมวกที่มีความแบบเป็นหมวกบาเร่นะคะเพิ่มความแบบว่าเกาหลีญี่ปุ่นฮาราจูกุเข้าไปอีกนะแล้วก็ถือกระเป๋าที่แบบว่าเป็นทรงแบบกล่องๆอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆแบบทรงกระเป๋านักเรียนใบเล็กๆน่ารักมากๆเดทตัวนี้นะคะเราแนะนำเพราะว่ามันเหมือนแบบมันเป็นทรงที่แบบไม่ได้มีขายแบบว่าเยอะมากๆในท้องตลาดเงี้ยใครไม่ชอบใส่อะไรที่แบบว่าดูเกลอๆดูธรรมดาดูแบบซ้ำๆคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็มันจะมีแบบว่าพวกเดทรุ่นอะไรแบบนี้ลงที่ร้านบ่อยนะคะแบบน่ารักน่ารักนำเข้ามาแล้วก็มีจำนวนไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบไม่ค่อยซ้ำไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะน่ารักมากเลยอะตัวเนี้ย แล้วก็เดทโทนสีเข้มๆแบบนี้นะคะสาวอวบเนี่ยจะชอบใส่กันมากๆเพราะว่าอะไรที่ทุกคนรู้ว่ามันจะช่วยพรางหุ่นนะการแบบว่าใครที่แบบไม่มั่นใจไม่ชอบใส่ลายดอกค่ะพี่ไม่ชอบใส่สีอ่อนๆมันแบบไม่มั่นพุงไม่มั่นอะไรเลยการใส่สีแบบนี้มันช่วยให้เราแบบว่ามั่นใจมากขึ้นเพราะว่ามันมองไม่ค่อยเห็นแบบว่าสัดส่วนช่วยพรางรูปร่างมันช่วยได้จริงๆนะ น่ารักอะ ทุกคนนี่ก็เป็นทุกชิ้นนะคะที่เราจะมา haul ให้ดูวันนี้นะสำหรับ Try on haul เสื้อผ้าสาวอวบร้านดังใน IG นะคะ ซึ่งเป็นร้านเราเองงงมาก ใครชอบตัวไหนนะคะ ก็สามารถเข้าไปเลือกได้ใน IG Samesize.79kg นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะ ก็เดี๋ยวจะหลังจากปล่อยคลิปนี้ก็จะทยอยลงขายสินค้าที่เข้ามาใหม่ที่ห่อให้เพื่อนๆดูรอบนี้ไปนะคะ มีหลายตัวเลยที่แบบว่าคิดว่าน่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆสไตล์นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ใครชอบคลิปวิดีโอนี้อยากให้เราทำคลิปแต่งตัวนะคะคลิปเปิดถุงเสื้อผ้าคลิปแนวแฟชั่นอะไรอย่างนี้บ่อยๆก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ เพราะว่าคอมเมนต์ของทุกคนนะมันเป็นกำลังใจของคนที่แบบทำ YouTube หลายๆคนนะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ ฝากกดด้วยนะ เพราะเดี๋ยวนี้ YouTube เขาไม่ค่อยแจ้งเตือนแล้วทุกคนต้องกดแล้วก็ต้องกดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดเจอกันบ่อยๆนะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวไปรับทานข้าวเช้าเที่ยงเย็นรวมๆกัน1มื้อกันแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย